สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นม สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูชุดาพรศรีวิรัตน์นะคะ หรือว่าครูโมนั่นเองนะคะ ในรายวิชาเคมีกับช่วงการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นั้นก็คือสูตรเคมีค่ะ สูตรเคมีนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนแทนธาตุและสารประกอบนะคะ โดยแสดงชนิดและอัตราส่วนของธาตุที่เป็นองค์ประกอบของสารนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มีสูตรเคมีก็คือ ซี โอ ทู นะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอนหนึ่งอะตอมค่ะ และออกซิเจนอีกสองอะตอมค่ะ ซึ่งในหัวข้อสูตรเคมีนะคะ จะมีอยู่สามหัวข้อย่อยที่เราเองจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ได้แก่ สัดส่วนกฎสัดส่วนคงที่ร้อยละโดยมวลของธาตุ สูตรโมเลกุล และสูตรอย่างง่ายค่ะ กฎสัดส่วนคงที่นะคะ กล่าวไว้ว่าเมื่อธาตุตั้งแต่สองชนิดรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบนะคะ อัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบนั้นจะมีค่าคงที่เสมอ ไม่ว่าจะเตรียมสารประกอบนั้นด้วยวิธีวิธีการใดก็ตามนะคะ ค้นพบโดยโจเซฟนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสค่ะกฎสัดส่วนคงที่นะคะ จากที่ศึกษามาแล้วนะคะ ก็คือมวลของสารสัมพันธ์กับจำนวนโมลนะคะ ดังนั้นนะคะ การพิจารณาอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่รวมตัวกัน เกิดเป็นสารประกอบหนึ่งหนึ่ง สามารถนำไปสู่การคำนวณหาอัตราส่วนโดยมวลของอะตอมของธาตุได้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะว่าการคำนวณหาอัตราส่วน โดยมวลและการการหาอัตราส่วนโดยโมลนั้นนะคะ หาได้อย่างไร อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ปริมาณของธาตุทองแดงต่อกำมะถันที่ทำปฏิกิริยากันพอดีนะคะ เขาก็จะให้การทดลองมาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โดยการที่เขาเองเนี่ยใช้มวลทองแดงกับมวลกำมะถันแต่ละการทดลองที่แตกต่างกัน เขาถามหาก็คือข้อหนึ่งในการทดลองแต่ละครั้งนะคะ อัตราส่วนระหว่างมวลของทองแดงต่อมวลของกำมะถันมีค่าเท่าใด และมีค่าเฉลี่ยเท่าใด ส่วนในข้อที่สองนะคะ อัตราส่วนโดย โมลของทองแดงนะคะ ต่อกำมะถัน ที่ทำปฏิกิริยากันพอดี เป็นสารประกอบ คอปเปอร์ซัลไฟด์นะคะ มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็คือสิ่งที่เขาถามสิ่งที่เขาต้องการอยากรู้นะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คืออัตราส่วน ระหว่างมวลของทองแดงและกำมะถันมีค่าเท่าไหร่นะคะ และอันต่อไปก็คือในส่วนของค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนั้นนะมีค่าเท่าไหร่ เราจะต้องหาอัตราส่วน โดยมวลมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ ส่วนในข้อที่สองนะคะ เขาถามหา อัตราส่วนโดยโมล อัตราส่วนโดยโมลนะคะ ซึ่งอัตราส่วนโดยมวลกับอัตราส่วนโดยโมลเนี่ยนะคะ มีการคำนวณที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ ที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เขาถามหาว่าในการทดลองแต่ละครั้งนะคะ อัตราส่วนระหว่างมวลของทองแดงต่อมวลของกำมะถันมีค่าเท่าใด และมีค่าเฉลี่ยเท่าใดนะคะอ่าแล้วครูก็จะยกตารางที่โจทย์ให้มาเลยนะคะ มาทั้งตารางเลย หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะเพิ่มตารางเข้าไปอีกหนึ่งตารางนะคะ ก็คือตารางที่เป็นอัตราส่วนโดยมวลของทองแดงนะคะ ซึ่งอัตราส่วนโดยมวลนะคะ แน่นอนค่ะ คำว่าอัตราส่วนจะต้องเอามาส่วนกัน อืม ประมาณนั้นแหละ แล้วก็นะคะ การที่เราจะเราจะรู้ได้ไงว่าครูจะเอาอะไรมาส่วนกับอะไรนะคะ หนึ่งในตรงนี้นะคะ หนึ่งตรงนี้นะคะ มาจากนี่ค่ะ มวลของทองแดงนะคะ ซึ่งมวลของทองแดงนะคะนำมาส่วนด้วยมวลของกำมะถัน เพราะว่ามวลของกำมะถันนะคะ น้อยกว่ามวลของทองแดงเนี่ย เราก็จะมาส่วนหาอัตราส่วนโดยมวลนะคะ แน่นอนค่ะ ก็จะเอา ศูนย์จุดห้า นะคะ ของกำมะถันเนี่ยมาส่วนของทุกตัวเลย ทั้งของทองแดงเอง แล้วก็ของกำมะถันเองนะคะ ซึ่งการคำนวณนะคะ เราก็ทำการตัดค่ะนักเรียน ศูนย์จุดห้า ตัด ศูนย์จุดห้า นะคะ ได้ หนึ่ง หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดห้า ได้อะไรจ๊ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะไปจ้ะ ก็คือได้สองนะคะ ก็คืออัตราส่วนโดยมวลของการทดลองที่หนึ่งนะคะ ก็คือ สอง ต่อ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูการทดลองที่สองค่ะ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เหมือนต่อ เหมือนการทดลองที่หนึ่งค่ะ ก็คือเราจะได้ อ่า หนึ่งจุดเก้า นะคะ เอามาหาร ของกำมะถัน โอเค ก็คือตัวนี้ แน่นอนค่ะว่าทองแดงมีมากกว่าของกำมะถันนะคะ เราจะนำกำมะถันเนี่ยนะคะ มาส่วน ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ของกำมะถันก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ส่วนของด้วยตัวมันเองนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ก็คืออัตราส่วนโดยมวลนะคะ ของการทดลองที่สองก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ส่วนหนึ่งนะคะ ต่อหนึ่งต่อ ต่อหนึ่งส่วนหนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ก็จะเป็น สองจุดเก้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะคะ มาจาก มวลของกำมะถัน นะจ๊ะเอามาส่วนเจ็ดปุ๊บนะคะตัดค่ะแตกแตกค่ะได้เป็น หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่ง นะคะส่วนข้อสี่เอ่อการทดลองที่สี่กับการทดลองที่ห้าเหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนกันเลย ก็จะเป็น สองต่อหนึ่งนะคะการทดลองที่สี่ส่วนการทดลองที่ห้าก็จะเป็น สองต่อหนึ่งเช่นกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเราได้คำตอบแล้วค่ะว่าอัตราอัตราส่วนระหว่างมวลของทองแดงต่อมวลของกำมะถันแต่ละการทดลองเนี่ยก็จะมีค่าใกล้เคียงกัน นะคะแต่สิ่งที่เขาอยากรู้อีกไม่ใช่เพียงแค่อยากรู้แค่นี้นะคะสิ่งที่เขาอยากรู้อีกก็คือ นี่ค่ะ มีค่าเฉลี่ยเท่าใดนะคะวิธีการหาค่าเฉลี่ยนักเรียนน่าจะ ทำได้และเก่งกันแล้วนะคะก็คือการหาค่าเฉลี่ยออกมานะคะก็จะหาจากการที่เอาของเดี๋ยวเราจะหาของ ทองแดงกันก่อนนะคะทองแดง ทองแดงก็คือมีห้าการทดลองใช่ไหมคะนักเรียนหาค่าเฉลี่ยโดยการที่เราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน สองบวก หนึ่งจุดเก้า บวก หนึ่งจุดเก้า บวก สอง แล้วก็บวก สอง นะคะได้ เก้าจุดแปด ค่ะ หาร ห้า ห้ามาจากไหนคะห้ามาจาก มีห้าการทดลองค่ะ หรือว่าตัวเลขมีห้าค่านั่นเอง นะจ๊ะ เก้าจุดแปด หารด้วย ห้าได้เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่ง สอง สามค่ะคำตอบคือ หนึ่งจุด เก้าหก ค่ะอันนี้ เป็นของ ทองแดง นี่นะจ๊ะฝั่งนี้ของทองแดง ทองแดง ฝั่งนี้นะคะของกำมะถัน อ่ะของกำมะถันแน่นอนค่ะตอบเลยค่ะหนึ่ง หนึ่งบวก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 หนึ่งหารห้าก็จะเป็นหนึ่งนะคะสรุปแล้วค่ะอัตราส่วนระหว่างมวลของทองแดงต่อมวลของกำมะถันนะคะเท่ากับ สองต่อหนึ่งค่ะเราจะปัดนะคะเราจะปัด หนึ่งจุดเก้า ตรงนี้ เราจะปัด หนึ่งจุดเก้า ตรงนี้นะคะเป็นสองค่ะ อืม ใครไม่เก็ตนะคะทักมาถามได้ค่ะนักเรียนโอเคเราจะไปกันในส่วนข้อที่สองแล้วนะคะ เรามาดูข้อสองกันเลยนะคะนักเรียนข้อสองโจทย์ถามว่าอัตราส่วนโดยโมลของทองแดงต่อกำมะถันเนี่ยที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันนะคะเป็นสารประกอบคอปเปอร์ซัลไฟด์มีค่าเฉลี่ยเท่าใดนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูอัตราส่วนโดยโมลค่ะโดยโมลนะคะไม่ได้เป็นมวลแล้วนะคะซึ่งวิธีการหานะคะเราจะยกยอดจากข้อที่หนึ่งมาค่ะก็คืออัตราส่วนโดยมวล เราก็จะมีของ Copper กับ กำมะถันนะคะ ก็คือทองแดงกับกำมะถันนะคะ ยกยอดก็คืออัตราส่วนโดยมวลของ copper กับกำมะถันเนี่ยนะคะ ก็คือสองต่อหนึ่งนะคะเนี่ยได้มา ได้มาจากข้อที่หนึ่งที่เราคำนวณกันมา ได้มาจากคำนวณนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะมาทำการหาอัตราส่วนโดยโมล แน่นอนค่ะ เวลาเราหานะคะ เราจะต้องรู้ค่านี้ค่ะ ค่าตัวล่าง นี่ตัวล่างสองตัวนี้ค่ะ เราจะนำอัตราส่วนโดย มวลนะคะ ตัวนี้เป็น G นี่เป็น G ส่วน ตัวนี้ก็คือ เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ molecular weight เริ่มเลอะเทอะแล้ว อ่ะ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหากินของเคมีนะคะ นักเรียนต้องจำได้ตั้งแต่ม สี่ ยันถึงมหาลัยนะคะ ใช้ สูตรนี้แหละค่ะ โอเค สูตร เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะ นักเรียนต้องรู้ค่ะว่ามาจากตารางธาตุ ดูจากตารางธาตุนะคะ หลังจากนั้น สอง หารด้วย ส่วนด้วย หกสิบสามจุดห้าห้า เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง ทั้งคู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะทำให้เป็นจำนวนเต็ม ได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ อัตราส่วนโดยโมล จะตอบเท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ อันนี้จบไปแล้วค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างที่สอง โจทย์ยาวค่ะ แต่ว่าดีค่ะนักเรียน ข้อหนึ่งเขาถามว่าเมื่อเผาโลหะแมกนีเซียม สองจุดหกสี่ กรัมในอากาศ ได้แมกนีเซียมออกไซด์เกิดขึ้น สี่จุดสี่ กรัมนะคะ และเมื่อนำโลหะแมกนีเซียม สองจุดสี่สอง กรัม มาเผากับแก๊สออกซิเจน หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัม และแมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมด นะคะ ผลการทดลองนี้เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ และอัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ยของแมกนีเซียมต่อออกซิเจนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันเนี่ย เป็นสารที่เป็นสารประกอบนะคะ มีค่าเท่าไหร่ อย่างแรกอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเผาโลหะแมกนีเซียมนะคะ อันนี้เป็นการทดลองที่หนึ่ง ต่อไปเป็นการทดลองที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะมีทั้งหมดสองการทดลอง เราจะเริ่มทำการวิเคราะห์โจทย์ค่ะว่าโจทย์ถามหาอะไรแล้วก็โจทย์ให้อะไรมาบ้าง แน่นอนค่ะโจทย์ให้ว่าการทดลองในข้อนี้นะคะมีทั้งหมดอยู่สองการทดลองนะคะการทดลองที่หนึ่ง ก็จะเป็นแมกนีเซียม นะคะเผาไหม้ในอากาศได้เป็นแมกนีเซียมออกไซด์ออกมาส่วนการทดลองทดการทดลองที่สองนะคะก็คือโลหะแมกนีเซียมมาเผากับแก๊สออกซิเจนนะคะ แน่นอนเขาให้มาเป็นการทดลองเหมือนกันค่ะระหว่างแมกนีเซียมกับออกซิเจนนะคะ ต่อไปค่ะโจทย์ถามหาอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเขาถามหาว่าการทดลอง เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ผลการทดลองนี้นะคะเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ การที่เราจะดูว่าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ได้นั้นนะคะจะต้องดูจากการคำนวณอัตราส่วนโดยมวล ถ้าการทดลองที่หนึ่งกับการทดลองที่สองนะคะมีอัตราส่วนโดยมวลเท่ากัน ตอบได้เลยค่ะว่าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ แต่ถ้าเมื่อคำนวณมาแล้วนะคะการทดลองที่หนึ่งและการทดลองที่สองมีอัตราส่วนโดยมวลไม่เท่ากัน ให้ตอบไปเลยนะคะว่าไม่เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ค่ะ อ่ะอันนี้คือคำถามแรกนะคะต่อไปคำถามที่สองเขาถามว่าอัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ยของแมกนีเซียมต่อออกซิเจน เป็นเท่าใด ถามหาสองอย่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำ กันเลย เริ่มแรกนะคะเราจะคำนวณหาอัตราส่วนโดยมวลก่อนนะคะเพื่อตอบคำถามที่หนึ่งว่าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่นะคะเราจะคำนวณอัตราส่วนโดยมวลนะคะซึ่งเราจะคำนวณทีละการทดลองค่ะเริ่มด้วยการทดลองที่หนึ่ง การทดลองที่หนึ่งนะคะแน่นอนค่ะว่าในการทดลองนี้นะคะจะมี สารจะมีธาตุที่มาเกี่ยวข้องก็คือแมกนีเซียมกับออกซิเจนค่ะแมกนีเซียมนะคะโจทย์ให้มาแล้วจ้ะ โจทย์ให้มาแล้วนะคะก็คือ สองจุดหกสี่ กรัมให้มวลของแมกนีเซียมมาแล้วนะคะ สองจุดหกสี่ กรัมนะคะแต่ออกซิเจน ออกซิเจนนะคะออกซิเจนเขาไม่ได้ให้มาโจทย์ไม่ได้ให้มาแต่โจทย์ ให้มาว่า แมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยเกิดขึ้น สี่จุดสี่ศูนย์ กรัมนะคะเราจะคำนวณหา มวลของออกซิเจนได้จาก นี่เลยจ้ะ แน่นอนค่ะเขาให้ สี่จุดสี่จุดสี่ศูนย์ มานะคะก็คือเป็นของแมกนีเซียมออกไซด์ค่ะของแมกนีเซียมให้มา สองจุดหกสี่ นะคะ รวมกับของ ออกซิเจนค่ะย้ายข้างเสร็จปุ๊บได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก ค่ะ นำมาใส่เลยจ้ะ ก็จะเป็นแมกนีเซียมต่อออกซิเจนนะคะหลังจากนั้นนะคะทำยังไงต่อ เราจะนำตัวที่น้อยที่สุดนะคะก็คือออกซิเจนนั่นเองเอามาส่วนค่ะ เป็น สองจุดหกสี่ นะคะของแมกนีเซียม สองจุดหกสี่ ส่วนด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหก ค่ะส่วน หนึ่งจุดเจ็ดหก ส่วนด้วยตัวมันเองนะคะคำตอบหารมาแล้วนะคะได้เป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง ค่ะต่อไปต่อไปต่อเลยนะคะในการทดลองที่สองนะคะการทดลองที่สองเขาบอกว่าเมื่อนำโลหะแมกนีเซียม สองจุดสี่สอง กรัมนะคะมาเผากับแก๊สออกซิเจน หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมนะคะ เราเริ่มหาได้แล้วค่ะ แมกนีเซียมนะคะ ต่อออกซิเจนก็คือให้มาแล้ว สองจุดสี่สอง กับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมนะคะแน่นอนค่ะต่อไปเอาตัวที่น้อยค่ะก็คือ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก นะคะน้อยกว่าหลังจากนั้นเอามาส่วนเลยจ้ะ สองจุดสี่สอง ส่วน หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะคะต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะคะแน่นอนค่ะคำตอบเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะคะการทดลองทั้งสองนี้นะคะมีอัตราส่วนโดยมวล เท่ากันไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ตอบไปเลยค่ะว่าเป็นไปตามสัดส่วนคงที่ครูพิมพ์ตกนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นไปตาม กฎสัดส่วนคงที่ค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะต่อไปเราจะไป ต่อที่คำถามที่สองนะคะก็คืออัตราส่วนโดยโมล โอเคค่ะคำนวณอัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ยนะคะเราจะยกอัตราส่วนโดยมวลตรงนี้นะคะ มาจากข้อที่หนึ่ง จากข้อที่หนึ่งนะคะซึ่งโอเค หนึ่งจุดห้า ต่อหนึ่งนะคะเอามาหารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะคะดูจากตารางธาตุนะจ๊ะ molecular weight นะจ๊ะ หลังจากนั้นค่ะหารเสร็จปุ๊บได้ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า ค่ะ ถ้ามาหารกันแล้วนะคะก็จะได้หนึ่งต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะดังนั้นอัตราส่วนโดยโมลของแมกนีเซียมต่อออกซิเจนนะคะมีค่าเฉลี่ยก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของกฎสัดส่วนคงที่เดี๋ยวครู จะแปะงานไว้ให้ใน Google Classroom นะคะซึ่งก็จะเป็นงานที่ครูเคยให้ไว้แล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนจะได้โจทย์เอาไปทำเพิ่มเติมแล้วก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะส่วนในอีกสองเรื่องก็คือ ร้อยละโดยมวลของธาตุนะคะกับ สูตรโมเลกุล และสูตรอย่างง่ายนะคะเราจะเรียนกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะครูขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ